เชิญครับอาจารย์เอกวิทย์
ถ้าเราอธิบายกันเนี่ยเราจะเห็นว่าการทำงานหลักเกิดขึ้นแค่2ข้อต่อ เห็นไหมฮะก็คือที่ข้อเท้า
ข้อเท้า
กับหัวไหล่
อะไร
ที่เหลือกลุ่มกล้ามเนื้อที่เหลือทำหน้าที่เป็น stability
บีตี้คือเกร็ง
แล้วเป็น
จัดท่าทาง
isometric กล้ามเนื้อที่ทำในลักษณะ stretch shortening cycle มากที่สุดคือกลุ่มกล้ามเนื้อน่อง
น่อง
ซึ่งพอน่องเหยียดปุ๊บเอ็นร้อยหวายจะถูกเหยียดตัวออกแล้วในขณะที่เกิดแรงกระแทกเนี่ย
กลุ่มเดียวกลุ่มเดียว
พลังงานทั้งหมดที่มีสภาวะการกระแทกเนี่ยจะไปอยู่ที่เอ็นร้อยหวายนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะทำให้เอ็นร้อยหวายแข็งแรง
ยืดเอ็นร้อยหวายให้ดีใส่ท่ายืดลักษณะที่เป็นส้นเท้าให้ดี
แต่ แล้วก็จริงๆแล้วมันปัจจุบันเนี่ยการฝึกที่ทำกับสิ่งต่างๆพวกนี้ ส่วนใหญ่มุ่งเน้นการฝึกกันที่กล้ามเนื้อ แต่จริงๆแล้ว เทรนใหม่ของการฝึกมุ่งเน้นการฝึกที่พัฒนาเอ็นกล้ามเนื้อให้มากขึ้นด้วยเพราะแรงดีดของกล้ามเนื้อส่วนหนึ่งที่จะเกิดสภาวะ stretch shortening cycle เนี่ยก็จะเกิดขึ้นจากเอ็นกล้ามเนื้อด้วยเช่นเดียวกัน
ให้ความสำคัญมากขึ้น
ให้ความสำคัญในการฝึกเอ็นกล้ามเนื้อมากขึ้น
เพราะเอ็นกล้ามเนื้อตรงเอ็นร้อยหวายนี่นักกีฬาบาดเจ็บเยอะ
แล้วที่ต้องระมัดระวังเพราะอะไรเพราะเอ็นมันเกิดการปรับตัวต่อความแข็งแรงช้ากว่ากล้ามเนื้อนั่นคือสิ่งที่ต้องระมัดระวังครับ
งั้น